สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลิลลี่ค่ะ
เฟิร์นค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งใน อี พี ที่สองค่ะ
ใน อี พี นี้นะคะ เราสองคนต้องขอใส่แมสนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดค่ะ และเราสองคนขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านปลอดภัยและแข็งแรงผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ
งั้นเราเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะลิลลี่
ว่าแต่ อี พี นี้เรามาแนะนำเรื่องอะไรกันเหรอคะ
เอ้าลิลลี่สัญญาอะไรไว้จำไม่ได้หรอคะงั้นย้อนไปดู อี พี ที่หนึ่งกันเลยค่ะ
ลิลลี่ล้อเล่นค่ะเฟิร์นใน อี พี นี้เราก็จะพาไปทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงจะต้องมีการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน หรือเรียกสั้นๆว่า พี เอ็ม ให้กับรอกไฟฟ้าและเครนไฟฟ้ากันค่ะ
งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวค่ะก่อนไปเรามีกิจกรรมดีให้ร่วมสนุกเพียงดูเราให้จบคลิปท้ายคลิปจะมีคำถามให้ร่วมสนุกค่ะ
แล้วจะได้รับแมสสวยๆแบบที่เราสองคนใส่กันอยู่นี้ฟรีๆเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มแนะนำเรื่องการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน หรือเรียกสั้นๆว่างาน พี เอ็ม รอกไฟฟ้าและเครนไฟฟ้าว่าทำไมต้อง พี เอ็ม ทำไมเราไม่รอให้เสียก่อนค่อยซ่อมจะได้ไม่เปลืองเงินล่ะคะ
งาน พี เอ็ม ของรอกไฟฟ้าและเครนไฟฟ้าก็เหมือนกับการนำรถยนต์เข้าศูนย์นั่นแหละค่ะ มันจะช่วยยืดอายุในการใช้งานนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ แล้วก็ช่วยลดการ breakdown ในการทำงานของรอกไฟฟ้าและเครนไฟฟ้าที่จะทำให้สูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้นะคะ แล้วก็ยังช่วยลดต้นทุนในการเปลี่ยนอะไหล่ในระยะยาวอีกด้วยค่ะ แถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมด่วนอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญยังป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่จะไม่คาดคิดอีกด้วยค่ะ และที่เฟิร์นถามว่าทำไมเราถึงไม่รอให้เสียก่อนแล้วค่อยซ่อม ลิลลี่คิดว่าถ้าเรารอจนมันพัง งานซ่อมแบบนี้ ทุกโรงงานมักจะไม่ชอบแน่นอนค่ะ เพราะว่านอกจากจะทำให้เสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแล้ว ยังจะต้องสูญเสียโอกาสที่จะสร้างรายได้ที่จะผลิตสินค้าหรือว่าส่งสินค้าอีกด้วยนะคะ
แล้วอย่างนี้เราควรจะ พี เอ็ม กี่ครั้งต่อปีคะ
ต้องดูที่ความถี่ในการใช้งานของรอกไฟฟ้าและเครนไฟฟ้านะคะ เพราะว่าแต่ละที่จะใช้งานไม่เท่ากันค่ะ
แล้วเราจะดูได้ยังไงล่ะคะ
สำหรับโรงงานของลูกค้านะคะ ที่มีการใช้งานรอกไฟฟ้าและเครนไฟฟ้าเฉลี่ย สอง ชั่วโมงต่อวันนะคะ จะต้องดูแลบำรุงรักษารอกไฟฟ้าและเครนไฟฟ้า หนึ่ง ปีจำนวน สี่ ครั้งทุกๆ สาม เดือนค่ะ สำหรับโรงงานของลูกค้าที่มีการใช้งานรอกไฟฟ้าและเครนไฟฟ้า เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วันนะคะ จะต้องตรวจเช็คบำรุงรักษารอกไฟฟ้าและเครนไฟฟ้า หนึ่ง ปีจำนวน สอง ครั้งทุกๆ หก เดือนค่ะ สำหรับลูกค้าที่ใช้งานรอกไฟฟ้าและเครนไฟฟ้าน้อยมาก ไม่เกิน สามสิบ นาทีต่อวันค่ะ จะต้องตรวจเช็ค หนึ่ง ปี หนึ่ง ครั้งเท่านั้นค่ะ
อ๋อ อย่างนี้เฟิร์นพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมต้อง พี เอ็ม ทำไมไม่รอให้เสียก่อนค่อยซ่อม แล้วเพื่อนๆพี่ๆเข้าใจกันหรือยังคะ ถ้าเข้าใจแล้วไปร่วมตอบคำถามกันเลยค่ะ มาถึงคำถามร่วมสนุกท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆพี่คิดว่าการบำรุงรักษาเชิงป้องกันรอกไฟฟ้าและเครนไฟฟ้ามีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
กติกาง่ายๆเพียงแคปหน้าจอวิดีโอนี้ที่มีเราสองคนอยู่ด้วยนะคะพร้อมเข้าไปตอบคำถามใต้โพสต์ที่ร่วมสนุกในเพจ Facebook แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ
เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่ก็รอลุ้นรับแมสแล้วก็พวงกุญแจจากไทยแฮงเซอร์วิสจำนวนสามรางวัลค่ะ เราจะประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของเราค่ะ
และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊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 งให้เราสองคนนะคะ เวลาพวกเราลงคลิปวิดีโออะไรใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้รับรู้ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราสามคนคงต้องขอตัวลาแล้วค่ะ
แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ คุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ